สวัสดีจ้า ยายจันทร์ สีโกสุมมาแล้ว <laughs> มากับงานจ้า มื้อนี้มากับงาน งานที่แบบยายเฮ็ดไว้แล้วอะนะ นี่ก็ที่เฮ็ดค้างไว้บ่ทันได้แล้ว อันนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดเสร็จเรียบร้อย แต่อันนี้ยายสิเฮ็ดเป็นแบบว่า งานเปลือยอะ สิแยกซับ แยกซับ แยกซิป แยกกระเป๋าซับ กระเป๋าซับ สิเป็นแค่ครึ่ง ครึ่งใบ แล้วก็ใส่ เดี๋ยวยายสิลงราคาไว้ในกลุ่ม สนใจสอบถามได้ ราคากันเองนะจ๊ะ ราคาย่อมเยา ใบแดงๆ สองสามใบก็พอ แต่พวกนี้สิเป็นงานบ่มีซับ โอ้ มันหนาแล้ว สิเป็นทรงห้อยศอก พวกนี้สิเป็นงานเชือก 3 มิล ตัวนี้สิเป็น 2 มิล ก็สิมี 2 มิล 2 มิลครึ่ง 3 มิล ตัวนี้ 2 มิลครึ่ง ตัวนี้ 2 มิลครึ่ง ตัวนี้ 2 มิล นี่ก็ 2 มิล นี่ 3 มิล สนใจทักแชทสอบถามเข้ามาได้ เดี๋ยวยายสิลงราคาไว้ในกลุ่ม ต่อไปก็สิเป็นงานโป่งแหน่ ก็สิเป็นทรงแบบนี้ แต่ราคาก็สิย่อมเยาลงมาอีก เรียกว่า ทรงถุงหิ้ว ทรงถุงหิ้ว ก็จะใส่แค่แบบเป็นซับ เป็นซับครึ่ง ซับครึ่งแบบตัวนี้ แบบใส่นี่ แบบนี้ ก็จะใส่แบบนี้ ใส่ซับแยกเอาแบบนี้ แล้วก็ใส่ซับแยกเอา นี่ละจ้ะ
เข้ามาเบิ่งยายแล้วก็ซอยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า